มานะครับ Inside Asia กันดีกว่า
เชิญครับน้อง
นี่มาข่าวของสาวสวยคนนี้ครับหลี่ปิงปิงนะครับตอนนี้เธอก็อายุ 41 ปีแล้ว
ครับ
เรียกได้ว่าก็เริ่มมีอายุแล้วนะครับแต่ว่าหลังๆมานี่ก็มีหลายคนที่เห็นว่าเธอเนี่ยทำไมดูสาวขึ้นหน้าตึงขึ้นแล้วเขาก็สงสัยว่าเธอเนี่ยมีการไปดึงหน้าผ่าหน้ามาหรือเปล่าแต่ว่าคำตอบของเธอเนี่ยเธอบอกว่าไปดัดฟันมาครับติดตามกันดีกว่าครับ นี่นะครับในช่วงหลังๆมานี้เนี่ยก็ดูเหมือนว่าใบหน้าของนักแสดงสาวแดนมังกรหลี่ปิงปิงนะครับจะดูอ่อนกว่าวัยแถมริ้วรอยเนี่ยที่เคยมีก็หายไปด้วย
漂亮姐姐花拳请看电影，可爱的小王子也贴心送上一大捧花。只是这花
เรียกว่าในตอนนี้นะครับหลี่ปิงปิงก็มีใบหน้าที่เนียนสวยและก็ไม่มีร่องรอยใดๆที่บ่งบอกว่าเธอเนี่ยอายุ
刚让工作人员拿下人放好，就又被小王子拿来送别人了。
41 ปีเลยก็ว่าได้ครับซึ่งหลายคนก็สงสัยนะครับว่าเธอเนี่ยมีการไปทำอะไรมาหรือเปล่าไปพึ่งมีดหมอมาหรือเปล่าหรือว่า
跟粉丝互动，不想招惹男粉丝们大胆求婚，只是这个求婚对象是人家的女朋友了。
ผ่านการทำศัลยกรรมมาหรือเปล่านะครับ สำนักข่าวนะครับหมิงเป่านะครับนิวส์รายงานว่าใบหน้าของหลี่ปิงปิงในระหว่างที่เธอไปร่วมงานแถลงข่าวเปิดตัวหนังเรื่องจงขุย Snow Girls and the Dark Crystal
作为42岁仍然单身的大龄剩女，李冰冰见到这一幕，难免想到自己那个还不知道在哪儿的另一半呢。
เนี่ยดูว่าตึงสวยและก็สดใสต่างไปจากเมื่อก่อนมาก เรียกได้ว่าเหมือนเป็นคนละคนเลยก็ว่าได้ครับซึ่งก็มีความเป็นไปได้สูงว่าเธอน่าจะไปผ่าตัดกระชับใบหน้ามาแต่ว่าล่าสุดนี้หลี่ปิงปิงครับก็ได้ออกมาโต้ข่าวว่าเธอไม่ได้ไปผ่าตัดหรือว่าพึ่งมีดหมอแต่ว่าที่ใบหน้า
อืม
好吧，怕是冰冰姐看你
ของเธอเนี่ยเปลี่ยนไปแล้วก็ยังดู
อืม
这着急的样子，怕是遇到心上人自己就主动求婚喽。
สวยขึ้นกว่าเดิมนั้นเป็นเพราะว่าเป็นผลมาจากการจัดฟันนั่นเอง
เหมือนคนไทยบอกนะฮะดาราไทยชอบบอกจัดฟัน
ดื่มน้ำ6แก้วครับแล้วก็นอนเยอะๆนะครับ <laughs> และเมื่อถูกถามนะครับว่าเธอได้ไปทำการยกกระชับผิวด้วยทองมาหรือเปล่าเธอก็ตอบกลับมานะครับว่าไม่ทำแน่นอนเพราะว่าเธอเนี่ยยังไม่รู้เลยว่าการยกกระชับผิวด้วยทองนั้นคืออะไรครับ
李冰冰说自己脸皮薄，小编还真的是有点混乱了呢。前几天才跟陈坤当众。
เป็นไง
ธรรมดาแต่ว่า 41นะคุณคือเธอดูดีมากนะ
ธรรมดา เฮ้ยใช่
สำหรับ 41แล้วคือผมว่าการที่จะบอกว่าไปดึงไปอะไรนิดๆหน่อยผมว่าไม่ใช่เรื่องแปลกแล้วแบบมันก็ผู้หญิงเขาก็ทำกันอ่ะหรือเปล่าฮะ
เหรอ จริงนะครับตอนนี้ผมก็ไปดึงหน้าไปผ่าปากผ่าตาจมูกนี่มาเหมือนกัน
ใช่
เอา